ตั้งแต่ครั้งที่เราจากกันแสนไกลเหตุและผลมากมายไม่เคยสำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ใจของฉันนั้นเก็บให้เธอ แต่ละครั้งที่เราผ่านมาพบกันอาจบังเอิญได้ยินข่าวคราวของเธอนั่นคือความรู้สึกที่ดีที่ฉันคอยอยู่เสมอ ขอบฟ้าที่เรานั่งมองคราวนั้นยังมีความหมาย ต้นไม้ลำธารยังมองยิ่งคิดถึงเธอมากมาย ชีวิตที่มันขาดเธอวันนี้ยังเดินต่อไป แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ หยิบเอาภาพที่เรากอดคอด้วยกันได้แต่ยิ้มกับมันด้วยความชื่นใจและก็ยังเสียดายกับการสูญเสียเธออยู่เรื่อยมา ได้ยินเสียงบทเพลงที่เธอชอบฟังและทุกครั้งก็ยังแอบมีน้ำตายิ่งเวลารู้สึกไม่มีไม่เหลือใครอยู่ตรงนี้ ขอบฟ้าที่เรานั่งมองคราวนั้นยังมีความหมาย ต้นไม้ลำธารยังมองยิ่งคิดถึงเธอมากมาย ชีวิตที่มันขาดเธอวันนี้ยังเดินต่อไป แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ ขอบฟ้าที่เรานั่งมองคราวนั้นยังมีความหมาย ต้นไม้ลำธารยังมองยิ่งคิดถึงเธอมากมาย ชีวิตที่มันขาดเธอวันนี้ยังเดินต่อไป แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ และจะคิดถึงเธอตลอดไป
ตั้งแต่ครั้งที่เราจากกันแสนไกลเหตุและผลมากมายไม่เคยสำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ใจของฉันนั้นเก็บให้เธอ แต่ละครั้งที่เราผ่านมาพบกันอาจบังเอิญได้ยินข่าวคราวของเธอนั่นคือความรู้สึกที่ดีที่ฉันคอยอยู่เสมอ
มาวันนี้ดีใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ศิษย์เก่าช่างยนต์ที่มันอยู่ที่นี่เนี่ยมีทั้งชุดสีน้ำตาลทั้งชุดสีแดงมีหลากสี น่าชื่นใจทำให้สามแปดเป็นต้นมา
ตั้งแต่ปี กินกันทั้งคืน
นักศึกษา พอสักตีสองตีสามเครื่องมือมันค่อยๆทยอยกลับคืนมาน่าแปลกมาก ไอ้เครื่องมือที่ว่าหายไปมันกลับคืนมาพอรุ่งขึ้นเช้าไม่ถึงเที่ยงกลับคืนมาหมดเลย แต่เดี๋ยวนี้ครูว่าถ้ามันหายแล้วมันไม่คืน หายแล้วมันหาไม่เจอ ผิดกับเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยนั่งคุยกันแค่คืนเดียวก่อนจบเครื่องมือกลับมาหมดเลย เดี๋ยวนี้ทำได้ไหมครับ นั่นคือรุ่นแรก Auto Day รุ่นแรกจัดขึ้น ตั้งแต่ครั้งนั้นเป็นต้นมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ย สาเหตุที่จัด Auto Day เนี่ยเล่าให้ฟัง ในวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรช่างก่อสร้างช่างไม้ปลูกสร้างมันมีนักเรียนม สาม จบม สามเป็นช่างไม้ปลูกสร้าง พอมาช่างก่อสร้างเนี่ยก็ปวช จัดงานศิษย์เก่าครั้งไหนที่ไม่ตีกันก็ไม่ใช่เทคนิคกำแพงเพชร สมัยนู้น ตีกันเรื่อยทะเลาะกันเรื่อยจนกระทั่งอาจารย์สาโรจน์ชาญเที่ยวอาจารย์คมสันอาจารย์ทองเต็มอาจารย์วิเชียรซึ่ง รุ่นอาวุโสสมัยนู้น ก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะเพราะเวลาเมาเข้าแล้วมันไม่เข้าใครออกใครมันก็ทะเลาะกันได้เลยแล้วในชมรมศิษย์เก่าของเทคนิคกำแพงเพชรก็ก่อตั้งขึ้น ภายใต้ความเข้มแข็งของออโต้เดย์นี่แหละก็คือชาวช่างยนต์เราเข้าไปเป็นแกนหลักและก็จัดตั้งขึ้นมาประสบความสำเร็จแล้วหลังจากนั้น ครูก็นึกถามตัวเองไว้ในความลึกๆว่าทำไมจึงยุติบทบาทของออโต้เดย์เสีย เราอาจจะจัดเพื่อเชื่อมโยงให้ศิษย์เก่าในได้ช่วยเหลือรุ่นน้องต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันแม้ปัจจุบันนี้ศิษย์ปัจจุบันทุกรุ่นที่จบก็ยังต้องการความช่วยเหลือจากศิษย์เก่าอยู่เหมือนเดิม แต่วัตถุประสงค์ตัวนั้นมันยุติบทบาทลงก็น่าเสียดายก็ฝากให้รุ่นใหม่ๆกลับไปลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราทำแล้วลูกศิษย์เราได้ประโยชน์ ก็น่าจะทำ แต่จะทำกันรูปแบบไหนอย่างไร อันนี้เป็นภารกิจที่พวกเราปัจจุบันเนี่ยต้องนำไปคิดต้องนำไปหาช่องทางทำเพื่ออะไรครับ เพื่อช่วยลูกศิษย์ของเรา เหมือนกันครูเนี่ยตลอดชีวิต
ที่หนทางเดินให้ ก็เหนื่อยปั้นหนัก เป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนที่ให้วิชา เพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังและศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจ ที่ได้ ให้ครู อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เพื่อชาตินั้นแกร่งยัง ที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังยินดีสุขแรงหัวใจ คุณคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมชื่นชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ ครูถูกครูผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ใช่ไหมครับคุณครูครับ ใช่ไหมคุณครูครับ เพลงรางวัลของครูนะครับ นั้นครูเรานะครับ แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าสิ่งนั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแก่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังเป็นคนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือสิ่ง ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมชื่นชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลของคุณครูสุภาพของเราครับ
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที